สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวค่าพลังครับผม Fans' Choice ของเอเชียนะฮะถือว่าเด็ดสุดๆเลยรอบนี้นะผมนะ Fans' Choice เอเชียมีคนไทยสองคนนะครับผม เอาเรื่องนะ โอเคนะผมมานะเอเชียเอเชียมีไม่เยอะนะ ไม่กี่คนนะผม มีประมาณแปดคนนะ มีแปดคนของเอเชียน่าจะเปิดไม่ยากนะนะน่าจะเปิดไม่ยาก ไม่เหมือนพวก Fans' Choice พวกอังกฤษเงี้ยยี่สิบคนเงี้ยยาก นี่แปดคนนะผมนะ ซึ่งจะมาในวันพฤหัสนี้นะผม ตามที่โคนามิได้ประกาศไปก็คือ จะมีสองสอง Fans' Choice ที่มาพร้อมกันก็คือ Fans' Choice ของอังกฤษแล้วก็ Fans' Choice ของเอเชีย ที่จะมาพร้อมกันนะผมวันนี้โคนามิได้เขียนเอาไว้นะนะผมโอเคมาแต่มาดูคนแรกครับผม ก็จะเป็นซอนฮึงมินนะผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด บอลดำตำแหน่ง แอล เอ็ม เอฟ นะฮะเวลตันที่ เก้าสิบห้า เก้าสิบห้า หน้าต่ำ เก้าสิบสี่ หน้าเป้า เก้าสิบสี่ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ เก้าสิบสาม แอล ดับเบิลยู เอฟ เก้าสิบสาม เอาเรื่องอยู่นะ หน้าต่ำได้หน้าเป้าได้นะซอนฮึงมินนะผม ทำเกมรุก เก้าสิบห้า จบสกอร์ เก้าสิบสอง พลังการยิง เก้าสิบ นะฮะ บอลทรวง เก้าสิบเอ็ด เลี้ยงบอล เก้าสิบสอง และบอลกับตัว เก้าสิบ balance เก้าสิบเอ็ด นะฮะ แล้วก็มีสองสั้น แปดสิบสี่ เปิดบอล แปดสิบห้า นะผม ความโค้ง แปดสิบเจ็ด speed เก้าสิบเก้า speed ต้น เก้าสิบห้า stamina เก้าสิบห้า โอ้โห ซอนนะผม เอาเรื่อง speed แม่งโอ้โหอย่างโหดนะฮะ speed ได้เกมรุกได้ก็จับยืนหน้าเป้าเล่นได้สบายนะเอาจริงคนเนี้ยนะผม จับยืนหน้าเป้าเนี่ยเล่นได้สบายเลยว่ะ เล่นง่ายถ้าเป็น speed ระดับนี้สองสั้นก็พอได้นะโหหน้าเป้าน่าจะน่าจะสุดนะ เล่นหน้าคู่อะไรอย่างเงี้ยได้อยู่หน้าคู่นะผมโอเค ซอนฮึงมินนะฮะ แล้วก็จะเป็นอัชมูนนะผมซาดาอัชมูนนะฮะ ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด บอลดำตำแหน่งกองหน้านะผม ของเซนิตนะฮะ เวลตันอีก เก้าสิบสี่ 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 ทำเกมรุก เก้าสิบเอ็ด จบสกอร์ แปดสิบเจ็ด พลังการยิง แปดสิบแปด บอลโทน แปดสิบแปด เลี้ยงบอล แปดสิบเจ็ด และบอลกับตัว แปดสิบแปด balance เก้าสิบเอ็ด แล้วก็มีบ่วง เก้าสิบสอง กระโดด เก้าสิบหก นะฮะ มี speed เก้าสิบสี่ speed ต้น เก้าสิบสอง แข็งแกร่ง เก้าสิบ stamina แปดสิบห้า นะผม เอาเรื่องอยู่นะ นะ เอาเรื่องอยู่นะรอบนี้เอเชียไม่อย่างโหดแต่ละคน นะผมโอเค แล้วก็มินามินุนะผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบหก บอลดำตำแหน่งกลางรุกของลิเวอร์พูลนะฮะเวลตัน เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ ทำเกมรุก แปดสิบเจ็ด จบสกอร์ แปดสิบเจ็ด พลังการยิง แปดสิบ บอลทรวง เก้าสิบสาม เลี้ยงบอล เก้าสิบสาม เลี้ยงกับตัว เก้าสิบห้า balance เก้าสิบห้า นะผม มีสองสั้น แปดหก นะฮะ แล้วก็อืม speed เก้าสิบสาม speed ต้น เก้าสิบสาม แล้วก็ stamina เก้าสิบเอ็ด นะผม มินามิโนะนะ โอเค ครองบอลได้นะ น่าจะดีเรื่องครองบอลนะผม โอเค มา แล้วก็อูเหลยนะครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบห้าบอลดำตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู เอฟ นะฮะเวลตันที่เก้าสิบเอ็ดนะครับผมเก้าสิบเอ็ดนะฮะมีทางเกมรุกแปดหก จบสกอร์แปดห้าพลังการยิงแปดหกบอลทรวนแปดแปดเลี้ยงบอลแปดหกแล้วก็มีระหว่างตัวในแปดสี่ balance เก้าสิบเอ็ดมีกระโดดเก้าสี่ speed เก้าแปด speed ต้นเก้าสิบเอ็ดแล้วก็ stamina แปดหกว่ะเฮ้ยแต่ละคนแม่งสปีด speed จัดมากเลยชุดเนี้ย เอเชียชุดนี้ speed จัดมากเลยนะแต่ละคนเนี่ยนะผมแล้วก็คุโบะครับผมตาเคฟุสะคุโบะนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบสี่บอลดำตำแหน่งเฮ้ยแปดสิบสี่เป็นบอลทองนะฮะบอลทองตำแหน่ง อาร์ เอ็ม เอฟ นะผมไปตันเก้าห้าว่ะเอาเรื่องอยู่นะแต่เก้าห้าเนี่ยเล่นหน้าต่ำได้นะหน้าต่ำเก้าสี่กลางรุกเก้าสามเอาเรื่องนะผม มีตังเกมรุกเก้าเก้าฮะจบสกอร์แปดสองพลังการยิงเก้าห้าเฮ้ยยิงแรงนะ ยิงแรงนะคุโบะนะครับผมแล้วก็บอลโทรนเก้าเจ็ดเลี้ยงบอลเก้าเก้าเล่นมากับตัวเก้าแปด balance เก้าเก้าเฮ้ยสุดนะผมสุดเฉยนะฮะแล้วก็สองสั้นแปดแปดนะผมลูกตั้งเตะแปดห้าความโค้งแปดแปด speed เก้าสิบ speed ต้นเก้าห้า stamina เก้าสิบว่ะคูโบะไม่อย่างสุดว่ะนะผมเอาเรื่องไม่ครองบอลอย่างเอาอะนะโอเคแล้วก็มีพลังการยิงด้วยนะผมตาเคฟุสะคุโบะนะฮะ แล้วก็มีอาโทมิยาสุนะผมทาเกฮิโร่โทมิยาสุนะฮะอ่าค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบสามเป็นบอลทองนะครับผมยูตันเก้าสิบเอ็ดกองหลังครับผมกองหลังคนแรกของแพ็คนี้ว่ะ <laughs> นะคนแรกของแพ็คนี้ อ่ามีหม่งแปดเจ็ดกระโดดเก้าสิบทำเกมรับเนี่ยแปดแปดบอลนิ่งเก้าสิบ aggression แปดเก้านะฮะแล้วก็ speed แปดเก้านะผมอ่าแข็งแกร่งเก้าสอง stamina แปดแปดคนนี้ยังไม่เท่าไหร่นะ ยังไม่เท่าไหร่นะผมแล้วก็ถึงคิวของคนไทยครับผมนะสหรัฐอยู่เย็นนะผมสหรัฐอยู่เย็นนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบเอ็ดบอลดำไม่ใช่บอลดำสิเป็นบอลทองนะแปดสิบเอ็ดบอลทองตำแหน่งกองกลางนะผมเวตันไปแปดนะฮะแปดแปด อ่ายืนกลางรุกพอได้นะ นะแล้วก็พลังการยิงแปดห้า balance แปดห้ามีกระโดดแปดเจ็ดส่งสั้นเปิดบอลเนี่ยแปดห้าแล้วก็แปดเก้าแล้วก็ลูกตั้งเตะแปดห้า speed แปดห้า speed ต้นแปดห้า stamina เก้าสิบนะผมดูรวมๆแล้วก็ปานกลางนะนะผมปานกลางแล้วก็คนสุดท้ายคนนี้ที่เด็ดนะผมนะเป็นสุพนัทเหมือนตานะครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบเป็นบอลทองนะสุพนัทอ่าเวลตันเก้าสาม เก้าสามนะ เก้าสามทำเกมรุกแปดเจ็ด จบสกอร์เก้าสิบเอาเรื่องนะนะแต่พลังการยิงน้อยไปหน่อยนะนะผมบอลทรวนแปดเจ็ดเลี้ยงบอลแปดแปดและมากับตัวเก้าสิบ balance เก้าสามส่งสั้นแปดห้านะผมความโค้งแปดห้าโอ้ย speed ว่ะนะได้ speed ว่ะ speed เก้าเจ็ด speed ต้นเก้าเจ็ด stamina แปดเจ็ดโอ้คนนี้สุดจริงนะผมโอ้สุพนัทไม่อย่างเอานะฮะอุ้ยความเร็วโอ้สไตล์นี้ มาแม่งเอ้ยใครไม่ล่าเนี่ยพลาดมาก <laughs> คนไทยมาชุดนี้ต้องได้นะผมสารัตกับสุพนัทนะฮะต้องเอาแล้วจริงๆแพ็คนี้คุ้มนะแพ็คเอเชียเนี่ยคุ้มนะซอนก็คุ้มนะคนนี้ก็คุ้มนะอัสมูนเนี่ยนะผมนะมินามิโนะก็ได้นะ นะผมอูเลยก็ได้นะ คุโบะก็ดีนะแต่คนเนี้ยไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะผม โทมิยาสุเนี่ยไม่เท่าไหร่นะคนเดียวเลยที่ไม่เท่าไหร่นะแต่คนอื่นไม่เอาเอาเลยนะผมคุ้มเลยคุ้มเลยจุดนี้ต้องจัดต้องจัดนะฮะ เอาเรื่องว่ะแต่สุพนัทนี่ของจริงว่ะคนนี้เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ speed เก้าสิบเจ็ด นะผมไม่ <laughs> ไม่น่าพลาดนะผมไม่น่าพลาดหมดเงินหมดทองกันไปนะผมเป็นการรีวิวค่าพลังนะผมนะสำหรับ Fans' Choice ของเอเชียนะฮะที่จะมาให้เราเปิดกันในวันพฤหัสนี้นะผมมีแปดคนนี้เปิดได้ไม่จำกัดนะผม เปิดได้ไม่จำกัดก็ค่อนข้างโอเคนะ มีนักเตะไทยก็ถือว่าโคนามิเนี่ยตีตลาดได้ดีเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนักเตะไทยไม่ออกยากมากนะผมออกยากชิบหายจริงๆนะกว่าจะได้แต่ละคนมาเนี่ยต้องแบบลุ้นแบบขนาดฟอร์มดียังแบบยังไม่มาจริงๆนะจริงควรมีธีรทรนะที่ควรจะมารอบแรกอะตอนที่ฟอร์มดีๆหน่อยอะไม่ไม่มาแต่รอบนี้โอ้โหโคนามิจัดให้ฮะทั้ง iconic ทั้ง feature นะผมมาเต็มฮะ iconic สองคน feature สองคนนักเตะไทยก็โอเคแล้วนะผมแต่สุพนัทนี่สุดในสุดนะผมและสุภโชคไม่ออกมาวะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถือว่าโอเคถือว่าโอเคแพ็คนี้นะฮะเดี๋ยวของอังกฤษเดี๋ยวค่อยรีวิวกันนะทุกคนนะผมของแฟนชาวอังกฤษเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะก็เด็ดๆเยอะแต่ก็ส่วนใหญ่มีกันแล้วแหละนะผมส่วนใหญ่มีกันหมดแล้วนะฮะ ที่น่าสนใจมาเป็นเอเชียเฉย <laughs> ที่น่าสนใจเป็นเป็นเอเชียนะครับผมเป็นนักเตะไทยนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมส่วนใครจะปั๊ม จี พี หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.